อ้าวเร่เข้ามาเร่เข้ามาทายถูกรับไปเลยสองร้อยบาทเร่เข้ามาครับทุกคนลองมาทายดูนะทุกคนนะเออ
เล่นกับพี่เขานี้ได้ทั้งสองร้อยเลยนะ ลองหน่อยไหม ได้ได้
เอ้เร่เข้ามาเอาอะไรดีครับ
เล่นยังไงคะเนี่ย
อ๋ออย่างนี้ครับ คือ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลูกปิงปองเนี่ยใส่เข้าไปในถ้วยนะครับแล้วก็ให้พวกคนสวยสองคนเนี่ยทายถ้าเกิดคนสวยสองคนเนี่ยทายถูกว่าลูกปิงปองเนี่ยอยู่ถ้วยใบไหนเนี่ยรับไปเลยสองร้อยบาทอ่าแต่ถ้าเกิดคนสวยทายไม่ถูกนะก็จ่ายมาให้ผมหนึ่งร้อยบาทโอเคไหม
โอเคค่ะเฮียเริ่มเลย
โอเคนะเริ่มเลยนะครับโอเคดูนะฮะ นี่ลูกปิงปองผมจะใส่ในถ้วยใบนี้นะฮะ คว่ำ แทนแทนแทนอยู่ใบไหนอยู่ใบไหนเอ่ย <laughs> ใบนี้ใช่ไหมเออ
ใบนี้ค่ะ
เฮ้ยสุดหล่อไปไหนอะสุดหล่อ เออโอเคอ๋อใบนี้ใช่ไหมใบนี้แทนแทนแทนไม่มีจ้าไอ้จักริว
มันจะไม่มีได้ยังไงเฮียเห็นว่ามันอยู่ในถ้วยนี้นะ
เฮ้ยมันไม่มีไงฮะว่าไงนะสุดหล่อ อ๋อโอเคโอเคไว้เจอกันไว้เจอกันสุดหล่อโอเคจ้าเออ ใบนี้ไม่มีนี่แทนแทนแทนมันอยู่ใบนี้ต่างหากอ่าจักริว <laughs> ใส่มาเลย
โอ้ยเฮียเอ้ยเสียเงินฟรีเลยว่ะอู้ไม่เล่นแล้วไปเลย
เฮ้ยบางทีสายตาพวกน้องอาจจะพลาดก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไปดีกว่าวะแก เฮ้ย แก ฉันว่านะเฮียน่ะแอบเอาลูกบอลยัดในจมูกตัวเองแน่เลย
มึงคิดว่ากูได้ยินไหมเนี่ยพูดขนาดเนี้ยฮะ โอ้โธ่ เซลอะไรไม่เซลเซล จมูกกู ไอ้พี่ชายสนใจเล่นเกมหน่อยไหมคลาส <laughs>
เล่นยังไงอะ
อ๋อนี่ครับ นั่งก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิษฐานให้ฟัง
อธิบาย
อธิบายให้ฟังนะครับนี่ครับนี่คือลูกปิงปองนะครับผมจะใส่ไว้ในถ้วยแบบนี้แล้วก็ให้พี่ชายเนี่ยทายว่ามันอยู่ในใบไหนถ้าเกิดพี่ชายทายถูกเนี่ยผมจ่ายทันทีสองร้อยแต่ถ้าเกิดพี่ชายทายผิดเนี่ยจ่ายมาให้ผมหนึ่งร้อยบาทโอเคไหม
สองร้อยเหรอ
ใช่ง่ายๆแต่ได้ใจควาย ความ
โอเคผมเล่น
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเกมแรกอ่ะเราเริ่มเกมสุดท้ายก่อนเลยนะครับ
ก็มีเกมเดียวอยู่แล้วไง
ใช่ โอเคนะครับอ่านี่นะดูนะผมจะใส่ไว้ในใบนี้นะครับคว่ำ ปิ้งโอเคสามารถทายได้เลยครับว่าอยู่ใบไหน
ใบนี้ใบนี้เห็นกับตาใบนี้
ใบนี้ใช่ไหมครับชัวร์นะ
อืม
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ว้าวทำไมแต่งตัวเซ็กซี่จังวะ
เซ็กซี่
เออเออไปแล้วรู้สึกมากับผัวอืม เออใบนี้ใช่ไหมครับ
ไปเร็วจังวะ
อันนี้ <coughs> อ่าเรามาดูกันนะแทนแทนแทน ไม่มีไม่มีครับผมอ่าสงสัยวันนี้เฮียคงดวงไม่ดี <laughs> ใส่มาเลยครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยมันแปลกๆนะเมื่อกี้ผมดูอยู่โกงกันวะเนี่ย
โกงอะไรเฮียผมไม่ได้โกงนะ ใบที่มันอยู่จริงๆอ่ะนี่มันคือใบนี้ดู แทงอ่า <laughs> ใส่มาเลยหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยใช่ไหม
ได้หนึ่งร้อย จะให้สองร้อยก็ได้นะ
อ่ะมันอยู่ใบไหน มันอยู่ใบไหน กูถามว่าอยู่ใบไหน
อยู่ใบนี้
ใบนี้นะ
ใบนี้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยต้องมีแน่นอนอ่ะ
โบเบโบเบ เอามาสองร้อย ใครผิดเอามาสองร้อย เอามา
แล้วใบนี้ล่ะมีไหม
ไม่รู้เว้ยกูถามแค่ใบนี้ใบนี้กูไม่ได้ถาม โอ้กำไรเว้ย
อะไรของมันวะเนี่ย หน้าตาก็ออกจะดูเป็นมิตร เออแต่ก็เป็นมิตรจริงๆนี่หว่า เป็นมิตรเหมือนกูเลยฮะมิจฉาชีพ วันนี้กูขาดทุนอีกแล้วเนี่ย
ที่รัก เราเล่นเกมกันหน่อยไหม
เกมอะไรอ่ะที่รัก
ซ่อนหา
ซ่อนหาแล้วทำไมต้องเล่นด้วยอ่ะ
นะนะหนูอยากเล่นนะ ก็ถ้าพี่หาหนูเจออะชาติหน้าหนูจะยอมแต่งงานกับพี่อีกไง
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง ที่รักพูดแล้วนะ
หนูสัญญา
โอเคแล้วใครจะเป็นคนหาก่อนนะให้พี่เป็นคนซ่อนก่อนหรือว่าหนูจะเป็นคนซ่อนก่อน
อืมพี่เป็นคนหาหนูแล้วกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่จะหันหลังให้ต้นไม้นี้นะหนูก็ไปซ่อนได้เลย
โอเค
ที่รักพร้อมหรือยังพี่จะไปแล้วนะพี่จะนับหนึ่งถึงพัน เออหนึ่งถึงสาม หนึ่งสองสาม พี่หันไปแล้วนะ ที่รักอยู่ไหนอะที่รัก ที่รักทำไมพี่หาไม่เจอเลย
โอ้ยที่รักที่รักหนูอยู่นี่จะไปไหนอะกรรมกร
แค่ชาตินี้ชาติเดียวกูก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว
โอ้ยที่รัก
มึงยังจะตามมาชาติหน้าอีกเหรอไอ้เวร
ที่รักกรรมกรที่รัก อยู่นี่